หลวงปู่สาครธรรมาวุโธ ประธานฝ่ายคณะสงฆ์สถานีโทรทัศน์ธรรมะทีวีวัดเวฬุวัน ขอเชิญทุกท่าน ร่วมบุญมหากฐิน กฐินสามัคคี บุญใหญ่แห่งปี 2558 กองละ 5,000 บาท หรือตามกำลังศรัทธา ร่วมทำบุญทอดกฐินวัดเวฬุวัน และวัดสาขารวม 6 วัด วัดเวฬุวัน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 21 ถึง 22 พฤศจิกายนนี้ วัดป่ามณีการ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี วันที่ 31 ตุลาคม ถึง 1 พฤศจิกายนนี้ วัดสวนป่าสิริธโร อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 7 ถึง 8 พฤศจิกายนนี้ วัดป่ากุลสุวรรณ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 14 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ วัดป่าแก้วกุลเจริญ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ วัดพุจือ ในทุ่งใหญ่นเรศวร อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 23 ถึง 24 พฤศจิกายนนี้ เพื่อนำปัจจัยไปซ่อมแซมกุฏิ ศาลาปฏิบัติธรรม และสนับสนุนพระป่าพระธุดงค์กรรมฐานในทุ่งใหญ่นเรศวร ร่วมบุญกฐินกองละ 5,000 บาท หรือตามกำลังศรัทธา โอนเงินทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย สาขาทองผาภูมิ บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชีธรรมะทีวีวัดเวฬุวัน เลขที่ 718-0-19107-8 พร้อมส่งใบโอนเงิน เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่านมาที่แฟกซ์ 02 391 8070 หรือ Line ID ธรรมะทีวี ระบุร่วมทอดกฐิน ทางวัดจะส่งใบอนุโมทนาบัตรไปให้แก่ท่าน สอบถามโทร 089 141 6939 ขออนุโมทนาบุญต่อทุกท่าน ที่ร่วมสร้างมหาทานบารมี ทอดกฐินสามัคคี 6 วัด เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป